ตรงไหมเอ่ย ระหว่างคุณนั่งรอนะครับผมขออนุญาตค้นเอกสารเพิ่มเติม ลองดูตัวอย่างอันนี้นะครับ มีสักตัวอย่างหนึ่ง ลองดูเฉลยในข้อสองนิดนึงนะครับ คือตอนต้นเนี่ยเขาก็ declare ตัวแปรให้เรา สามตัวขึ้นมานะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ย จุดประสงค์ก็คือใช้เก็บ employee ไอ ดี ที่จะมาเป็นเงื่อนไขใน where condition ข้างล่างเนี่ย ตรง update where เนี่ยดูนะครับเขาเซตให้มันเป็น หนึ่งเจ็ดหก Percent type จำได้ใช่ไหมครับ percent type หมายถึงอะไร แล้วก็เซตค่าตัวอักษรขึ้นมาในตัวหนึ่งเป็น v asterisk มี data type ตรงกับคอลัมน์ star อันนี้คอลัมน์นี้มันเกิดจากเมื่อกี้ที่คุณใช้คำสั่ง alter table add เข้าไปอ่ะ ใช่ไหมครับ แล้วเขาเซตค่าเริ่มต้นให้มันเนี่ย เป็น null ก็มีตัวแปรเงินเดือน ก่อนอื่นเนี่ยเขาก็ไป select เอาเงินเดือนหารพันเนี่ย เช่นเงินเดือนหมื่นสองห้าใช่ไหมครับ หารพันก็ได้สิบสองจุดห้าใช่ไหมครับ แล้วก็ราวปัดเศษทิ้ง คือราวมันจะปัดขึ้นเนี่ย ถ้าเป็น trunc มันปัดลงเนี่ยก็เป็นสิบสามเผื่อกัน null กันค่า null ถ้าเป็นค่า null ให้เป็นศูนย์มันก็จะเอามาไว้ที่ตัวนี้ ใช่ไหมครับ ตัวแปรตัวนี้ ส่วน V M number ตรงนี้ก็คือหมายเลข หนึ่งเจ็ดหก นี่เอง เราก็จะได้แค่พนักงานหมายเลข หนึ่งเจ็ดหก เนี่ย เมื่อหาแล้วเนี่ย เรารู้แล้วครับจำนวนดาวที่จะแปะไว้ในคอลัมน์ star ใน record ของคนคนนี้มันจะมีกี่ดวง จากนั้นก็ก็ for i in หนึ่ง จนถึง เช่นตรงนี้เกิดเป็น สิบห้า มันก็ หนึ่งถึง สิบห้า มันเยอะไปหน่อยนะผมเป็น แปด i หนึ่งถึงแปด loop v asterisk ตอนแรกเป็น null ไง รอบแรกมันก็คือเอาค่าตัวมันเอง concat กับค่าดาวก็เป็นดาวหนึ่งดวง แล้วก็จะวนไปเรื่อยวนไปเรื่อยแปดแปดดวงก็แปดรอบ ก็จะได้ค่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ค่าดาวมันก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆพอเขามาอัปเดต อัปเดต m แล้วก็ set คอลัมน์ star หมายถึงว่ากำลังจะอัปเดตคอลัมน์ star เนี่ยให้มีค่าเป็นแปดดวงของดาว ก็เอาค่าตรงนี้ค่าตรงนี้มาใส่คอลัมน์ดังกล่าวตอนต้นเป็น null ใช่ไหมครับ ก็จะเอาดาวแปดดวงไปแปะ where ไม่ใช่แปะทุก record นะครับ แปะเฉพาะ record ของ employee number หนึ่งเจ็ดหก นะครับ แปะเสร็จแล้ว commit แค่นี้เองลองดูอีกทีก็ได้นะดูว่าเราเขียนอย่างนี้ได้ไหม นี่มันคืองานอย่างนี้มันเยอะเหมือนกันนะครับ ที่ชอบให้เราแปลงค่าอย่างเงี้ย บางที่เขาไม่ใช่มีคอลัมน์ star นะบางที่มันหลายคอลัมน์มากเลยอะแล้วให้เราเขียนอย่างเงี้ย เอาไปแปะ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 เต็มไปหมดเลย บางทีมันไม่ใช่แค่เป็น concat มันเป็นสูตรสมการ เราค่าไปใส่ เอาค่าไปใส่ เห็นแล้วตรงนี้บทที่สี่อันนี้บทนี้ อันนี้บทที่หนึ่งหรือสองอะไรไหมครับ รวมกันเป็นบทเดียวบทที่ที่คุณเรียนอยู่เนี้ยบทที่ห้าส่วนอันล่างนี้ไม่เกี่ยว อันล่างนี่คือ statement ธรรมดา แยกออกไป เอาไป run เพื่อทดสอบเฉยๆคุณก็ทดสอบโปรแกรมคุณนะครับ เปลี่ยนหมายเลข หนึ่งเจ็ดหก เป็น หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปด หรืออะไรก็ได้ที่มันมีข้อมูลอยู่ครับ แล้ว test ดูว่าตรงเปล่าถูกหรือเปล่า มันควรจะถูกต้องนะ เดี๋ยวผมจะดูอีกตัวอย่างนึงนะครับ มันจะมีอีกรูปอีกรูปลักษณ์หนึ่งที่เขานิยมใช้งาน นะฮะแต่ไม่ใช่โจทย์แบบนี้เป็นแบบอื่น ระหว่างที่คุณทำอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูโจทย์เขานิดนึงครับ พอผมอยากรู้ว่าเวลาคุณเห็นโจทย์อย่างเงี้ยแล้วคุณคิดว่าจุดประสงค์ของเขาทำอะไร เขาเขียน table temp ขึ้นมามีสองคอลัมน์ แล้วก็ m count number เขาเขียนนะครับ select count column employee ไอ ดี into m count ตัวนี้ ตัวแปร from employee คือเขากำลังจะนับจำนวนพนักงานเนี่ยใน table employee นับเสร็จแล้วเนี่ย count into ใส่ที่ตัวแปรนี้ แล้วก็เขียน for i in หนึ่ง to m count คือนับได้ maximum ว่ากี่คนใช่ไหมครับ แล้วเอามา loop นะทำ dynamic loop อะ เหมือนกับ table นี้บางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนถ้าเป็น table ที่เกี่ยวกับยอดขายสินค้าเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกห้านาทีสิบนาทีก็ได้มันโตขึ้นได้ลดลงโตขึ้นลดลงโตขึ้นได้เพราะฉะนั้น loop ตรงนี้ มันต้องเป็น loop แบบ dynamic พอได้ปุ๊บ insert into temp อันนี้ สองคอลัมน์นี้ value i เช่นนับมาได้ แปดพัน record มันก็ต้องมีค่า i ตั้งแต่หนึ่งไปจนถึง แปดพัน นะวนไปจุดประสงค์ของของแบบนี้ก็คือเขากำลังจะทำ for แบบ เอ่อเขาเรียกไงนะ for loop แบบ เมื่อเรารู้ค่า maximum หรือว่าค่า upper bound ของ loop เนี่ยในแบบ runtime คือ จะถึงหนึ่งถึงเท่าไหร่รู้ตอนที่โปรแกรมมันเริ่มทำงานเท่านั้นไงไอ้แบบนี้มันเริ่มมีอยู่จริงไงเราไม่สามารถเขียนได้ว่า for i in หนึ่งจุดจุดหนึ่งร้อยซึ่งบางทีเราไม่รู้เลย เราก็ต้องทำลักษณะอย่างนี้นะฮะคือนี่เป็นเทคนิคหนึ่งที่ที่ผมให้ดูเพราะว่ามันใช้งานเยอะมันใช้งานเยอะนะก็อาจจะเก็บเป็นเป็นความเข้าใจหรือว่าเป็นลักษณะ แนวทางอีกหนึ่งแนวทาง ในนี้หนังสือไม่มี นะครับผมแนะนำว่าให้โหลดหนังสือเล่มนี้มา ดูนะครับ ชื่อเล่มนี้นะครับไป search ของ Oracle นะครับ Oracle Database พี แอล เอส คิว แอล Language Reference เห็นหรือเปล่าเนี่ย อ่าเป็น โอ้ มันเป็นหนังสือจริงนะครับหนังสือจริงของของ Oracle เลยเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะฮะโหลด พี ดี เอฟ ก็คือเป็น reference guide จด part number ก็ได้ฮะ E สองห้าห้าหนึ่งเก้าศูนย์ห้า โหลดเล่มนี้ เอ่อเขาเรียกว่าหนังสือที่สำหรับคนที่เป็น developer ของ Oracle เขาเขาคงใช้ประจำตัว ติดตัวไว้เช็ค error คือมีทุกอย่างแล้วมันครบแล้วอะ เป็น reference เขียนโปรแกรมไม่ได้ก็พลิกๆดูนะฮะทั้งหมดเนี่ย มันต้องอยู่ในนี้แหละคือมันไม่คงไม่เกินกว่านี้แล้วอะนะครับไม่เกินกว่านี้ ตาม database version นะครับถ้าคุณใช้ สิบ จี คุณก็ต้องหาตรงนี้เป็น สิบ จี แต่ว่าเล่มล่าสุดณวันนี้เนี่ยก็คือ part number เนี้ยของปีนี้ ปีนี้ล่าสุดแล้ว ไม่มีใหม่กว่านี้ละ โหลดฟรีตัวจริงนะหนังสือเรียนทั้งหมดเขาก็เขาก็เขียนเลาะจากเล่มนี้แหละครับเพียงแต่เล่มนี้อาจจะอ่านยากกว่าคือต้องเรียนแล้วต้องไปอ่านนะฮะคือถ้าเราไม่เรียนแล้วไปนั่งอ่านมันมันอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้ เพราะมันเป็น reference guide เสียเวลา นะ ประจำกายคู่มือ ทีนี้เอาล่ะ คาดว่าได้แล้วบทที่ถัดไปนะครับ บทถัดไปเนี่ยผมจะสอนไปครึ่งหนึ่ง ก่อน นะครับเพราะว่าบทถัดไปเนี่ยบทที่หกใช่ไหม หกกับเจ็ดเนี่ยหกเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานของบทที่เจ็ด บทที่หกกำลังจะเล่าที่ไปที่มาของการเกิดขึ้นของบทที่เจ็ดแต่ผมคิดว่าที่ไปที่มามันไม่ต้องรู้ก็ได้อะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะให้ใช้บทที่เจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นเน้นโฟกัสบทที่เจ็ดแล้วเพิ่มเนื้อหาบทที่เจ็ดเข้าไปอีกดีกว่าเพราะเป็นบทที่จำเป็นจริงๆแต่ในบทที่หกก็ยังมีบางส่วนที่ เป็นพื้นจริงๆเลยของบทที่เจ็ดซึ่งต้องรู้ถ้าไม่รู้บทที่เจ็ดจะเรียนไม่ได้คือมันจะขาด concept สำคัญไปนะ บทที่หกเนี่ยพื้นฐานสำคัญของมันเนี่ยคือบทที่หกนี่พูดเรื่องเกี่ยวกับ Composite Data Type พูดง่ายๆมันจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ Array กับ Record แต่ว่าผมจะพูดเรื่อง Record เท่านั้นในบทที่หก ส่วนเรื่องของ Array เนี่ยจะใช้บทที่เจ็ดในการอธิบายเพราะมันจะคุมมากกว่า นะฮะ ผมรอสักครู่นะครับผมต้องปิดไอ้นี่ลงปิดไม่ได้ เป็นการทดสอบว่าเครื่องผมสี่ร้อยแปดสิบเมก สามารถรัน Oracle ได้ก็ไม่เคยใช้มาก่อนเหมือนกันทำไมน้อยขนาดนี้ เนี่ยดูเปิดแล้วแฮงเนี่ยแต่ใช้ได้นะสอนได้แต่ถ้าเกิดมีคุณ connect connect ผ่าน network มาหาเครื่องผมนะผมบอกให้ว่าเครื่องผมตายแน่ นี่ใช้คนเดียวแล้วเนี่ย นะรุ่นไหนวะเนี่ย นะ มีคนบอกว่าปีหน้าไม่มี พี ซี แล้ว ไม่รู้จริงหรือเปล่าถึงสิ้นปีนี้ พี ซี ไม่มีละแล้วก็ถึงสิ้นปีหน้าโน้ตบุ๊กยังไม่มีละ แล้วใช้อะไรอ่ะ ใช้อะไรเรียนวะเนี่ย พอเขาคือ Microsoft เขียนเองมั้งก็คงใช้ Surface เรียนอ่ะ Surface ผมบางขนาดนี้เนี่ยนะกลัวทำหล่นแล้วพังเลย นะครับ ไม่รู้เหมือนกันเห็นโน้ตบุ๊กบางคนก็บางนิดเดียวนะครับใช่ไหมครับ มันก็สมควรต้องนานแล้วนะ สมัยก่อนผมไปไป train อบรม Oracle ส่งไปนะแบกโน้ตบุ๊กไป memory ยี่สิบสี่เมก เมืองไทยยี่สิบสี่เมกเยอะสมัยก่อนนะ เล่นมากเลยไปเจอเมืองนอกสมัยก่อนทักสิบปีแล้วก็ใช้ประมาณโอ้โหเท่าไหร่แล้วไม่รู้เยอะเราเยอะเลยลงติดตั้ง database ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ยี่สิบสี่เมกเครื่องหนึ่งแสนกว่าบาท โตชิบ้าใหญ่ เดี๋ยวนี้เครื่องหนึ่งหมื่นกว่าบาท memory เบลเลอร์อะไรใหญ่แบบนะมันเปลี่ยนไปแล้วนะ ทีนี้ดูบทที่ ห้านะฮะ อ๋อไม่ใช่บทที่ห้าเนี่ย ไม่บอกนะ ที่หก คือถ้าคุณจำบทต้นๆผมพูดได้นะผมพูดว่า Data Type ของตัว Database หรือว่า Data Type ที่เรามาใช้ในการเขียนภาษา พี แอล เนี่ยมีหลายแบบมี Scalar มี Composite มี Reference แล้วก็มี แอล โอ บี Data Type นะฮะแต่ว่าส่วนที่